เรียบร้อย เรียบร้อย มา มา หลังจากที่ตามหามานานนะครับ ไปหมายนู้นบ้างหมายนี้บ้างนะ สุดท้ายก็เรียบร้อยครับนะ เสร็จปัตโตเบ็ดเอี่ยว เรียบร้อยครับนะ สปีชีส์ที่สองนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมนะครับนายเบียร์จากช่อง Kathi Fishing นะครับนะ วันนี้ก็เช่นเคยครับ พาท่านผู้ชมนะนักตกปลา มาตกปลาครับผมนะวันนี้หลักๆก็ มาตกชะโดครับนะ หมายสวยมากครับ หมาย ช่วงนี้อ่ามันเป็นช่วงอ่าต้นฤดูฝนครับนะ บริเวณนี้อ่า กรมประมงเขาก็ห้ามหาปลานะครับนะ เช่นพวกลงตาข่ายพวกอะไรประมาณเนี้ยเขาไม่ให้ลงนะครับนะ ก็เป็นโอกาสทองของนักตกปลานะครับนะเพราะว่าเบ็ด เอ่อ เพราะว่าเบ็ดตกปลาเนี่ย ทางการอนุญาตให้ตกได้นะครับนะ ก็เป็นโอกาสทองนะครับ หมายสวยมากครับนะ เดี๋ยวลุ้นดูครับว่าผมจะมีผลงานไหมโอเคครับไป เมื่อกี้ลุยน้ำมานะครับนะโอ้โหน้ำถึงเอวเลยครับท่านผู้ชม ลึกพอสมควรนะครับตรงนี้นะ หมายสวยมากครับ เดี๋ยวลองดูครับ มันจะมีตัวมากัดไหมวันนี้ ปลาน่าจะไม่เข้าครับท่านผู้ชมนะ ถ้ามีตัวมันกัดแล้วผมว่า เพราะบริเวณตรงนี้มัน ข้างล่างมันไม่ค่อยมีป่านะครับไม่มีป่าสาหร่ายไม่มี ที่ซุกให้ปลาเล็กมาหากินนะครับนะ ผมคิดว่านะครับ ปลาเล็กไม่มาปลาใหญ่ก็ไม่มี เนี่ยดูพื้นครับเนี่ยมันเป็นเป็นดินทรายเลยนะครับข้างล่างนะไม่มีป่าสาหร่ายไม่มี อาหารของปลาเล็กนะครับ ปลาเล็กมันเลย ไม่มีที่หากินไม่ได้มาหากินบริเวณเนี้ย นะ ชโดก็เลย ไม่มีครับแถวเนี้ยผมคิดว่านะ เดี๋ยวเบาเบาเบรกครับทีนี้ นะ น่าจะทะลุแล้วผมว่า อย่าหลุดด้วย เจิมคันใหม่ด้วยครับนะ อย่าหลุดด้วย เดี๋ยวขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนนะ อย่าหลุดนะเว้ย yes โอเค นี่ครับท่านผู้ชมนะ หลังจากที่ตามหามานานนะครับไปหมายนู้นบ้างหมายนี้บ้างนะ สุดท้ายก็เรียบร้อยครับนะเสร็จบัตโดเบ็ดเดี่ยว ทะลุครับผมตัวนี้ ออกตาครับผมไม่เหลือนะผมเปลี่ยนเป็นเบ็ดเดี่ยวนะครับนะ ไม่เหลือบอกเลยนะครับเบ็ดเดี่ยวทะลุทะลวงมาก นะวันนี้ก็ถือโอกาสมาเทสคันพอดีนะครับเพราะว่าผม ได้ สั่งคันใหม่มานะครับ ตัวนี้ เป็น Black Devil นะครับตัวนี้ผมใช้อ่า เวทสิบ สิบหกนะครับเพราะว่าผมเอาไว้ตีปลาช่อนนะครับเผื่อผิดคิ้วได้นะเนี่ยชโดไซส์ โลกว่าสองโลสบายครับผมนะบอกเลยสายผมใช้ พี อี สองนะครับนะ กิฟ ผมใช้เบอร์หนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่เบอร์ศูนย์ เนี่ยเล็กๆนะครับกิฟ เล็กๆเอง โอเคครับก็ ยังพอมีกำลังใจขึ้นมานะไม่เหนื่อยหายเหนื่อยแล้วโอเคครับเดี๋ยวตามต่อ สุดยอดครับ โอเคท่านผู้ชม อ่าได้ไปแล้วนะหนึ่งแต้มนะครับนะไซส์ก็โลกว่านะ ผมไม่ได้ปล่อยนะครับขอเก็บไปทำเป็นอาหารแล้วกัน นะ <coughs> ก็ย้ายมาเรื่อยๆครับนะไล่มาจากฝั่งนู้นฝั่งนู้นขี่รถมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ลมครับนะค่อนข้างแรงด้วยลม เขื่อนกับลมนี่เป็นอะไรที่คู่กันมากครับ โอเคครับเดี๋ยวตามตัวต่อไป เฮ้ยปลาอะไรวะ เฮ้ย ปลาอะไรวะ กระสูบหรือเปล่า เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น popper นะครับนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรเมื่อกี้ อาจจะมีกระสูบอยู่แถวนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวลองดู เรียบร้อยครับกระสูบครับอย่างเงี้ย กระสูบกัด <laughs> เอ้ยอย่าหลุดด้วย เดี๋ยวเล่นก่อนครับ กัด popper นะครับนะ อู้อู้อุ้ย ติดหมิ่นด้วยนะ เดี๋ยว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  เรียบร้อยครับนะ สปีชีส์ที่สองนะครับ กัดเป็นกระสูบ ผมว่ามันน่ามีนะ นี่ครับ กัด popper Rapala นะครับ ห้าเซนนะตัวนี้ ไซส์ก็ไซส์สวยอยู่ครับนะตัวนี้นะ อุ้ย ใจเย็นลูก ไซส์สวยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเขาเก็บนะตัวนี้ สุดยอดครับ เคฟท่านผู้ชมหลังจากที่ตกไปได้อ่าสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้ครับนะ วันนี้ก็ขึ้นมาตีห้ากว่าครับ เพราะว่าผมตื่นตอนตีสี่นะ ตื่นตีสี่ทำธุระทำอะไรเสร็จก็ขึ้นมาตีห้ากว่า หมายแรกที่ผมว่าจะไปนะน่ามีตัวมากครับนะ หวังผลเลยครั้งแรกนะ คิดว่าจะหวังผลหมายนั้นเลยนะ แต่ก็ ไม่ได้ตัวครับนะ โอ้โห ไม่เห็นปิบไม่มีปลาเลยนะ หมายอย่างสวยนะ แต่ไม่มีปลา มาได้ตรงเนี้ยครับขี่มาหมายใหม่ลองตกเล่นๆนะครับนะไม่คิดว่าจะมีตัวนะ กัดเฉย โอ้โห แล้วก็ได้กระสูบหนึ่งตัวนะครับนะ ขอกลับอ่าขอเก็บไปทำเป็นกับข้าวแล้วกันนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ปล่อยนะครับนะ ตอนนี้ก็สายแล้วครับ จะได้เวลากลับแล้วนะสิบโมงกว่าได้แล้วมั้งเนี่ย แดดช่วงนี้ยิ่งร้อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดซับให้ผมด้วย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรทำคลิป ยอดวิวตกมากนะครับนะ ยอดซับก็นิ่งเลยนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะ YouTube อ่า ปิดการมองเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ ช่วยกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะ บางครั้งก็ไปไกลบ้างใกล้บ้างนะครับนะ พอได้มี ยอดไลค์ยอดซับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็โอเค นะครับนะ กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่โอ้โหลำบากมากนะครับนะเนาะ นั่นนะท่านผู้ชมที่ทำช่องเกี่ยวกับตกปลาก็ คงจะรู้นะครับ กว่าจะได้แต่ละคลิปนะ เพราะตกปลานี่มันไม่ได้ว่าตกแล้วมันจะได้ตลอดนะครับนะ ไม่เหมือนกับรายการทำอาหารรายการท่องเที่ยวนะ ออกไปก็ได้คลิปนะครับเพราะงั้น โอเคครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมนะนะนักตกปลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ